ผลประกอบการของ Big Tech 4 ตัว เรามองว่ามันสะท้อนอะไรบ้างในสัปดาห์หน้าเนี่ย2ตัวมีตัวไหนที่แบบดูน่าสนใจหรือเปล่า
ในส่วนของตัว Apple ก่อนละกัน ผลประกอบการออกมาในภาพรวมก็ดูเหมือน ไม่ได้ดีมาก ส่วนที่เรียกว่าเป็น negative surprise เนี่ยก็คือตัว iPhone นะผมว่าอันนี้เรารู้มาก่อนหน้านี้แล้วว่าตัว iPhone เนี่ยมียอดขายที่ไม่ได้ดีมาก ยอดขายในเมืองจีนก็ลดลงไป 11% ต่ำกว่าที่ตลาดคาดการไว้ 14% iPhone เนี่ยต่ำกว่าที่ตลาดคาดการไว้ 3% ดังนั้นเนี่ยก็น่าจะยังไม่เห็นสัญญาณในแง่ของการฟื้นตัวในระยะสั้นจนกว่าจะเห็นว่ามี partner ที่เกี่ยวข้องกับ AI แต่ส่วนหนึ่งที่ผมคิดว่าอาจจะเป็นส่วนที่ดีที่สุดของตัว Apple นะครับก็คือเรื่อง Gross Profit Margin เป็นไตรมาสที่ 8 ติดต่อกันนะครับที่ตัว Margin มีการขยับตัวในแง่ของตัว Year on Year เพิ่มขึ้นมาโดยตลอด ในภาพนี้มันอาจจะยังไม่เพียงพอเนาะการที่จะทำให้ Apple มีผลตอบแทนเยอะกว่านี้ หรือว่าแบบ outperform เมื่อเทียบกับ Magnificent Seven เนี่ยต้องเกิดขึ้นจากตัว iPhone กับตัวเมืองจีนเท่านั้นนะครับเพราะว่า 2 part นี้เป็น part ใหญ่นะครับของตัวรายได้ในฝั่งของตัว Apple อันถัดมาก็คือในส่วนของตัว Meta จริงๆก็ต้องยอมรับว่าเขาผลประกอบการเขาค่อนข้างดีนะดีจากตัว Ad Revenue นะครับที่ปรับตัวเพิ่มขึ้น 21% Daily Active User นะครับก็ปรับตัวเพิ่มขึ้น 5%ส่วนที่ไม่ดีของตัว Meta เนี่ยก็คือเรื่องมีการลงทุนเยอะทั้งหมดทั้งปวงมันเป็นผลมาจากการที่คุณมาร์ค ซักเกอร์เบิร์กต้องการลงทุนใน AI เพื่อหวังว่าในปีนี้จะเป็นปีทองของตัว Meta และจะเห็นพัฒนาการของตัว AI ในช่วงที่เหลือของปีนี้นะครับอันนี้ก็คงจะเป็นในส่วนของตัว Meta ก็อาจจะระมัดระวังในบางช่วงเวลานะครับก็คือช่วงกลางถึงปลายเดือนเมษาต่อต้นเดือนพฤษภาช่วงเวลานี้น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ขลุกขลิกสำหรับตัวผลประกอบการแล้วก็ในส่วนของตัว TikTok Microsoft เนี่ยต้องบอกเลยว่า